สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอย วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่าน คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมา เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดพี่น้อง แยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะ ส่วนท่านไหนไม่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะคะ ทุกคนก่อนอื่นนะคะ เจจะพาทุกท่านมาดูวันที่ สิบสาม ก่อนว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะสำหรับวันที่ สิบสาม เจให้เด่น ศูนย์และเก้านะคะ ทุกคนนอยเฉพาะกิจมา สอง สี่ เจ็ด หก หนึ่ง พี่น้องคะ มาเจ็ดนะคะ ทุกคนมาคู่ตัวเจาะ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะ คู่ตัวเจาะของมัดรวมนะพี่น้องได้มาตกกลับนะคะ ทุกคน สี่ เจ็ด ยู พี นะคะ ทุกคนคะ หน่วยกาชาดให้สองและหนึ่งมาหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์เด่นมาหนึ่งค่ะทุกท่าน คู่ด้านบนมาไหมมาเจ็ดแปดแปดเจ็ดมัดรวมมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนมัดรวมวันนี้ไหลเจ็ดนะคะ ทุกคนค่ะ หน่วยพิเศษใจให้สองและกะสองและหนึ่งมาศูนย์สี่เก้าศูนย์สองเด่นมาสองค่ะทุกคนค่ะ คู่ด้านบน หลุดนะคะ เลขเด่นประจำวันมาสี่เก้าเก้าสี่พี่น้อง เด่นปกติใจให้ห้าและสี่มาห้าเจ็ดหกแปดเจ็ดนะคะ ทุกคนตัว เจาะมัดรวมมาหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะค่ะทุกคนแล้วก็แปดเจ็ดเจ็ดแปดมาอีกรอบ วันนี้มัดรวมเจ็ดไหลนะคะ ทุกคนห้าหลุดนะคะ พี่น้องห้าหลุดนะคะเมื่อนี้ นอย วี ไอ พี จะให้ศูนย์และเก้ามาหกศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดมาอีกรอบค่ะทุกคนสี่เจ็ดเจ็ดสี่เอาเมื่อนี้เจ็ดสี่เจ็ดเลขเจ็ดไหลพี่น้องค่ะบ่มาแต่น้อยพิเศษนะคะ ทุกคนค่ะนอกนั้นเจ็ดไหลหมดนะคะ วันนี้ห้าหลุดค่ะทุกคนวันที่สิบสาม เอาไปต่อรุ่นต่อวันที่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อมักก็ให้ตามได้ บ่มักให้ผ่านได้เลยนะคะ สถิติ มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนค่ะวันที่สิบสี่ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สิบสาม สี่ตัวบนมาน้อยปกติแปดห้าเจ็ดหกน้อยพิเศษสองศูนย์สี่เก้าน้อย วี พี แปดหกศูนย์หนึ่ง แปดบวกห้าบวกเจ็ดบวกหกบวกสองบวกสี่บวกเก้าบวกแปดบวกหกบวกหนึ่งได้ห้าสิบหก ห้าสิบหกลบหนึ่งเหลือห้าสิบห้าบวกหนึ่งได้ห้าสิบเจ็ดนะคะ คู่ห้าสิบห้าคือคู่บนลบคู่ห้าสิบเจ็ดคือคู่บนบวกเจจะเอาสามคู่นี้มาหาคู่ความน่าจะเป็นสองตัวบนล่างให้ท่านได้รับชม นะคะทุกท่านวันนี้นะคะทุกคนใครอยากได้สามตัวห้าห้าหนึ่งถึงห้าห้าเก้า ห้าหกหนึ่งถึงห้าหกเก้า ห้าเจ็ดหนึ่งถึงห้าเจ็ดเก้า เมื่อวานนี้สามตัวโต๊ดมานะคะสองสี่เจ็ด หน่วยเฉพาะกิจนะคะทุกท่านค่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้อง ผลห้าสิบห้านะคะห้าจะจะเอาตัวท้ายมาจับนะคะห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด หนึ่งถึงเก้านะคะห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ ห้าหนึ่งถึงห้าเก้าเจมาขาหนึ่งพี่น้อง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะหกหนึ่งถึงหกเก้า หกสอง หกสี่ หกสาม หกหก หกเจ็ด หกแปดนะคะทุกท่าน เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคนเจ็ดแปด เจ็ดเก้าค่ะทุกท่าน ทีนี้นะคะทุกคนคู่ด้านบนพี่น้องอย่าเอาทุกคู่นะคะพี่น้องคะให้เบิ่งตัวเด่นก่อนค่อยสังเกต หน่อยแรกก่อนนะคะทุกคนค่อยจับแนวทางนะคะทุกคนคะ มือเข่ามือหลุดพี่น้องตัวเจาะก็ได้นะคะทุกคน หน่วยเฉพาะกิจนะคะทุกคนคะวันนี้เด่นอยู่ที่ สองและหนึ่งนะคะเราค่อยมาดูตัวเจาะกันนะคะ เอาพี่น้องโอ้ถูกแล้วนะคะทุกคนนึกว่าผิด หน่วยกาชาดห้าและสี่ พิเศษสองและหนึ่ง ปกติเจ็ดและหก วี ไอ พี หกและห้านะคะทุกคนค่ะ พี่น้องเลขเบิ้ลไม่มาหลายวันแล้วนะคะทุกคนเป็นอาทิตย์แล้วนอยที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็คือนอยเฉพาะกิจกับนอยพิเศษนะคะทุกคนค่ะห้าสิบ ห้าสิบด้วยพี่น้องเด้อ เบิ้ลก็จะมีเบิ้ลในตัวนะคะสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะคะหรือถ้าชอบก็ดูเลขเบิ้ลด้านบน หรือถ้าไม่ชอบจริงๆก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกท่านมาดูค่ะทุกคน นอยเฉพาะกิจกับนอย พิเศษนะคะสองและหนึ่งตัวเจาะเป็นห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง กาชาดห้าและสี่ ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ ห้าห้า หกห้า เจ็ดห้า ปกติเจ็ดและหก ห้าหก หกหก เจ็ดหก ห้าเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดเจ็ดนะคะ วี ไอ พี หกและห้า ห้าห้า หกห้า เจ็ดห้า ห้าหก หกหก เจ็ดหกนะคะทุกคน ก็นี่ก็คือคู่ตัวเจาะของแต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูมัดรวมนะคะ มัดรวมทุกรอบทุกหน่วยประจำวันที่สิบสี่อยู่ที่เลขสองและเลขหนึ่ง นะคะทุกคนคู่มัดรวมจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวันมาดูกันนะคะทุกท่านสองกับหนึ่งมีอะไรบ้างมีห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสองหกสองเจ็ดสอง ประมาณนี้นะคะทุกท่านคะ ทีนี้นะคะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทุกท่าน ทำแบบนี้นะคะทุกคนคะ ตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจสองและหนึ่งมัดรวมสองและหนึ่งเป็น สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สองนะคะหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนี่คือคู่เด่นแยกกับเด่น มัดรวมนะคะทุกท่านถ้าไม่ชอบก็จับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนใจก็ยกตัวอย่างดูให้หน่อยเดียวนะคะทุกคนหน่อยต่อไปถ้าท่านชอบท่านก็สามารถ ทำตามได้นะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันเดี๋ยวใจจะพาทุกท่านมาสังเกตฮานอยนะคะทุกคนคะ เลขเด่นประจำวัน พฤหัสบดีอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์ เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า ห้ากับศูนย์นี้ สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันง่วงแล้วพี่น้อง มาดูค่ะทุกคนมาสังเกตฮานอยไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนคะ สังเกตตั้งแต่น้อยแรกเลยนะคะทุกคนสูตรนี้ก็คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านแยกแต่ละหน่อยแต่ละช่อรอบนะคะนอยเฉพาะกิจนอยกระชาตินอยพิเศษสามนอยนี้ให้พี่น้องมา สังเกตดูว่า เด่นแยกไหลไหมนะคะทุกคน ถ้าไหลก็สามารถนำนอยปกติกับนอย วี ไอ พี ได้แต่ถ้าหลุดนะคะทุกคนค่ะให้ทุกคนไปสังเกตดูว่ามัดรวมไหลไหมเลขเด่นประจำวันไหลไหมสามนอยนี้นะคะทุกคน ถ้าเลขเด่นประจำวันไหลตามเลขเด่นประจำวันมัดรวมไหลตามมัดรวม นะคะทุกท่านกะ มีมือเข่าแล้วก็มือหลุดพี่น้องคะ ถ้าสมมติว่าสามนอยนี้ไม่เข้าเลยเลขเด่นประจำวันไม่เข้าเลยมัดรวมไม่เข้าเลยให้ทุกท่านหยุด สองนอยสุดท้ายก็คือนอยปกติและนอย วี ไอ พี นะคะทุกคน วันหน้าค่อยมาตามใหม่เนาะค่ะทุกคนค่ะก็ ด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินนะคะก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้ในทุกๆวันนะคะท่านชอบคู่ไหนก็ขอให้เข้าทุกๆคู่ในทุกๆวันนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ